นักจักรยาน
โดโดมาแล้วนะครับ10 กิโลอายุไม่เกิน
มา
ไอ้มดแดงมาไอ้มดแดงเลย
19 ปี
เด็กบ้านพี่หนุ่มการนะครับเด็กบ้านพี่หนุ่มการเลยตอนนี้นะครับโอ้
กาฬสินธุ์นี่นักจักรยานไอ้มดแดงมายังไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงยังไม่มายังมา
ไอ้มดแดงเป็นเขตเซอร์
พี่ชัดชัยพี่ชัดชัยโอ้ยเรียกไปพ่อไก่ที่ไหนมาทำไมเรียกพ่อใหญ่ขนาดนี้
ก็ดักกราบวะ
ได้อันดับ2ครับ นี่ครับนี่เลย วันนี้รู้สึกวิ่งไม่ออกครับ
เขามีเทรนเนอร์นะครับ
มาแล้วไอ้มดแดงมาแล้วไอ้มดแดง
เพราะว่า
ไอ้มดแดงมาแล้ว
ไม่ได้ซ้อมครับ
ไอ้มดแดงมาแล้วนะ
เนี่ยนักจักรยานหันมาวิ่ง นักเนี่ยนะกาฬสินธุ์นี่นักจักรยานนะครับหันตัวมาวิ่งนี่
รู้สึกวิ่งช้าครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมครับ สัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าไปอุดรครับก็เลยวิ่งทำเวลาไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้
มาแล้วนะไอ้มดแดงครับเข้าเส้นสวย 53 นาทีนะ
นี่ครับได้อันดับ2ครับในระยะทาง10 กิโลครับ
อดีตนักจักรยาน
โอ้หญิงครับหมูตุนนะหมูตุนมาแล้วนะ
40 ปีหญิง
ดาราท่านหนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งไหม ไอ้มดแดงมาต้องที่หนึ่งนะ
โอ้ยนี่นักวิ่งจากเกาหลีนะโอ้ไต้หวันไต้หวัน
โอเคครับวันนี้พ่อกับลูกได้อันดับ 2
นักวิ่งจากไต้หวันนะเล่นคนนั้นนะ
ได้อันดับ2ด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ครับ
นักกีฬาจากไต้หวันนะ
โอเคครับงานนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเข้ามาเป็นอันดับ2 ทั้งพ่อและลูกในระยะทาง10
รุ่นใดเนี่ยรุ่นใด
กิโลในรุ่นของตัวเองนะครับ
เซจากไต้หวันไต้หวัน
โอเคครับเดี๋ยวตอนรับถ้วยเจอกันอีกทีนึงนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าที่แข่งกับอาจารย์
พี่เต็มเดชชาลีนะพี่เต็มเดชชาลีใส่เสื้อบุรีรัมย์มาวิ่งเลยนะวันนี้